20 สิ่งที่ผู้เล่นชอบเข้าใจผิดใน Zenless Zone Zero สีของดวงตาไม่ได้บ่งบอกถึงความต้านทานอีเทอร์ และดวงตาสีแดงไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่ามีความต้านทานอีเทอร์ที่สูงกว่าคนอื่นๆ เพราะยังมีหลายๆคนในเกมนี้ที่ไม่ได้ดวงตาแดง แต่ก็มีความต้านทานอีเทอร์ใน Hollow ที่สูงมาก อย่างน้องซีดเนี่ยจากข้อมูลปัจจุบันเหมือนกับว่าอีเทอร์ใน Hollow ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อน้องซีดเลย และน้องก็มีดวงตาสีเขียวอมฟ้าด้วยศิษย์พี่ Ju Fufu เป็นเสือไม่ใช่แมวนะ และมนุษย์วงแมวในปัจจุบันที่เราเล่นได้มี 3 คนก็คือเนโกมาต้าพอลคราและเซตเย่ Zhuyuan ไม่ใช่ไอเซน ถ้าหากว่าเขาถอดแว่นแล้วเสยผมก็ไม่ใช่ไอเซนอยู่ดี เพราะคนที่พากย์ไอเซนภาษาญี่ปุ่น และมาพากย์ตัวละครในเกม CCC คือบันเย่อาจารย์จากสำนักหยุนคุยที่ตอนนี้ทำงานอยู่กับแคมปัสฮิวโก้ไม่ใช่แวมไพร์และวิเวียนก็ไม่ใช่ผีบานชีในโลกของเกม Zenless Zone Zero แต่ทางเกมได้นำตำนานแวมไพร์และบานชีมาเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิง เพื่อใช้ในการดีไซน์ตัวละคร 2 คนนี้เฉยๆไลคอนไม่ได้ขาขาดเพราะฮิวโก้แต่เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ตัวเกมไม่ได้บอกอย่างแน่ชัด ส่วนฮิวโก้ก็ทำได้แค่โทษตัวเองว่าเป็นความผิดของตัวเขา จริง ๆ แล้วดีน่าทำอาหารอร่อย แต่แค่เฉพาะกับโซคาคุโซเยอร์11ไม่ได้แกล้งเรียกชื่อเราผิดๆ แต่ร่างกายของน้องเก็บความทรงจำได้ไม่ดี ชอบหลงหลงลืมลืมๆ อันนี้น่าเห็นใจน้องมาก trigger ไม่ได้ตาบอดสนิท และมีความสามารถในการมองเห็นภาพแบบพิเศษที่เรียกว่า Ether Vision ส่วนคนที่ตาบอดจริงๆ ก็คือยานากิ เป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากการดัดแปลงร่างกายกับโอนิทำให้มีอาการมองไม่เห็นบ้างเป็นครั้งคราว แถมมีปัญหาด้านสายตาเลยทำให้ยานากิใส่แว่นด้วยไลเตอร์ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดเพราะทำทรงเท่แบบ sigma boy แต่พี่เขากลัวเลือดแล้วก็ไม่ค่อยชอบสบตาผู้คนเท่าไหร่ ฮารุมาสะร่างกายอ่อนแอต่ออีเทอร์จริงๆ ไม่ได้แกล้งป่วย แต่หลายครั้งก็แกล้งป่วยจริงๆนั่นแหละอ้าวยูซึฮะไม่ได้บกพร่องทางการได้ยิน น้องแค่ชอบฟังเพลงเฉยๆ และยูซึฮะไม่ได้เป็นทานุกิ เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่เคยถูกนำเลือดไปทดลอง รูปร่างหน้าตาของออฟฟี่ คือลักษณะของหัวหน้ามากัสก่อนที่จะสูญเสียร่างกาย หรือก็คือถ้าอยากรู้ว่ามากัสหน้าตาเป็นอย่างไร ก็นึกถึงออฟฟี่ได้เลย Yi Xuan ไม่ใช่ War Hunter แต่ถูกทาบทามให้รับตำแหน่งโดยนายกเมือง New Eridu หญิงชุดขาวไม่ใช่ผี แต่เป็นโครงสร้างอัจฉริยะ โดยเป็นคำบอกกล่าวที่มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างอัจฉริยะอย่างซีด การอัพ skill บางตัวละครไม่ได้ทำให้ความเสียหายที่เกิดจาก Attribute Anomaly แรงขึ้นแต่อย่างใด เช่น Grace แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูแต่ละตัวละครด้วยว่า skill มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เช่น Polarity Disorder ของยานากิจะแรงขึ้น หากอัพ skill พิเศษ EX การลด Defense หรือการเพิ่ม Pen Ratio ไม่ได้ทำให้ตัวละครตัดสะบั้นทำ damage ได้แรงขึ้น ค่า ATK ของตัวละครตัดสะบั้นมีส่วนทำให้ damage แรงขึ้น แต่ตัวละครตัดสะบั้นในปัจจุบันพึ่งพาค่า HP มากกว่า ATK เพราะไม่สามารถ stun มอนขณะที่มอนอยู่ในสถานะ Miasma Field ได้ Mesmeric Fiend ไม่ใช่พี่สาวของ Yi Xuan ที่ฟื้นคืนชีพ แต่เป็นการนำเศษเสี้ยวความทรงจำที่อยู่ในเมสมามาผสมรวมกับ Ethereal และ monster ตัวนี้ไม่ใช่ Sacrifice ด้วยซีซ่าไม่ได้มี skill แค่ buff ตัวละครคนเดียว ยังมีความสามารถเพิ่มเติมที่ buff คนทั้งทีมได้ นั่นก็คือเมื่อซีซ่าใช้ Perfect Block support ตั้งรับ หรือใช้การโจมตีปกติค้างโดนศัตรู จะใช้เอฟเฟกต์ debuff กับศัตรูที่อยู่รอบตัว เพื่อทำให้ทั้งทีมนั้นสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเพิ่มขึ้น 75% การเติมเกมในเกมไม่ได้คุ้มค่าเท่ากับการเติมเกมผ่าน Index Game Center เพราะการเติมเกมผ่าน Index Game Center นั้นคุ้มค่ากว่า ที่เว็บไซต์ของ Index Game Center นะครับก็จะมีเกม Zenless Zone ให้เติม ใช้แค่เพียง UID ในการเติมเท่านั้นนะครับเลือกแพ็คที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่หรือว่าจะเป็นรายเดือนก็มีให้เติมนะครับซึ่งราคาในการเติมเนี่ยถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ส่วนลิงก์ของเว็บไซต์เนี่ยอยู่ด้านล่างคลิปสามารถไปคลิกได้เลย แต่ถ้าหากเราอยากเติม Battle Pass ก็สามารถทัก Facebook หรือทักใน Line ก็ได้ รายละเอียดก็อยู่ในล่างคลิปเช่นกัน ถ้าหากว่าเราอยากเปิดน้องลูเซียมานาโตะหรือว่ายิทาริเนี่ยก็แนะนำให้เติมเพชรผ่าน Index Game Center ไว้ก่อนได้เลยนะครับใน 2.3 ที่จะมาถึงนี้อ่ะแถมแถมแถมนิดนึงลูเซียไม่ใช่หญิงสาวสุขุมเรียบร้อยแต่อย่างใดเพราะน้องกาวมาก ส่วนตัวละคร Proxy ไม่ได้มีแค่ Belle และ Wise แล้ว เพราะตอนนี้ยิทาริก็เป็น Proxy ที่สามารถเดินทางใน Hollow ได้เช่นกัน พี่เบนไม่ใช่ชุดมาสคอตที่มีผู้หญิงสวมใส่อยู่ สุดท้าย Miyabi สูง 170 เซนติเมตรจริงๆนะ